เรื่องของสโมสรในไทยลีกก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับสองทีมที่ช่วงนี้เสริมกระหน่ำเลย
โอ้โหคึกคักสุดๆนะครับก็เริ่มจากบุรีรัมย์เนี่ยที่เปิดตัวนีล เอเธอริดจ์นะครับผู้รักษาประตูจากต่างชาติคนแรกในประวัติศาสตร์ของทีมนะครับซึ่งเคยเฝ้าเสาในศึกพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับกับคาร์ดิฟซิตี้นะครับเข้ามาเป็น นายด่านให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับซึ่ง นีล เอเธอริดจ์เนี่ยเข้ามาในฐานะโควต้าอาเซียนด้วยนะครับเพราะว่าการที่มีอายุ
ครับ
34 ปีเนี่ยถือ 2 สัญชาติทั้งฟิลิปปินส์แล้วก็อังกฤษเลย เรียกได้ว่าน่าสนใจจริงๆเพราะว่านี่เป็น อย่างที่ย้ำอีกทีว่าเป็นผู้รักษาประตูต่างชาติคนแรกในประวัติศาสตร์ทีมบุรีรัมย์เลย
เอาจริงๆเขาเสริมหนักนะบุรีรัมย์
ครับผม
หลายตัวแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วง หลังจากเนี้ยนะครับจบยูโรแล้วเดี๋ยวมันต้องมีเรื่องของไทยลีกนี่แหละนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าแต่ละทีมเนี่ย มีดีลอะไรเข้ามาบ้าง
ครับผม
นะครับส่วน บีจี ครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องใช้คำว่าผ่าตัดนะ
โอ้โห
ผ่าตัดทีมนะ บีจี นะครับเพราะว่าคือเสริมเยอะด้วยที่สำคัญคือเสริมเยอะแล้วก็ต้องปล่อยนะครับล่าสุดนะครับประกาศ ปล่อยตัว3แข้งที่บอกว่าก็เป็นตัวหลักนะอย่างจักรพันธ์ไพรสุวรรณนะครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกแล้วก็เดนิสวุชจ้านะครับไปเมืองทองนะครับคือถ้าใคร แฟนๆที่เล่นโซเชียลเนี่ย ตามฟุตบอลไทยก็จะเห็นรูปที่ ประธานทั้งสองสโมสร นะครับ
ครับผม
ก็มามีรูปจับมือกันกอดกันซึ่งนี่แหละมันก็เป็นเรื่องของการค้าขายนะครับเป็นทีมพันธมิตรสุดท้ายก็ปล่อยไป3คนนะครับจักรพันธ์29 ปีนะครับเราอยู่กับ บีจี มาตั้งแต่ฤดูกาล 2021-2022 นะครับ ช่วงหลังในฤดูกาลนี้ก็ ลงสนามก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ35 นัด 4 ประตูกับ5
ครับผม
แอสซิสต์นะครับกิติพงษ์ภูเถียวเชือกเนี่ยแน่นอน นะครับก็เป็นกำลังหลักกับ บีจี นะครับวัย 34 ปีเพิ่งต่อสัญญากับ บีจี ไป1 ปี นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะ21 นัดเก็บได้4 คลีนชีท
ครับผม
รวมทุกรายการ
แล้วก็น่าจะไปแทนการขาดหายไปของกวินธรรมสัจจานันท์นะฮะ
นะครับแล้ว ครับ
กิติพงศ์น่าสนใจทีเดียวว่าโอ้โหจริงๆเอาไปเนี่ย2ตัวแรกเนี่ย หรือถึง3ตัวเนี่ยก็เป็นตัวหลักที่ลงสนามให้กับ บีจี ประจำเลย รวมถึงเดนิสบูชาด้วยนะฮะที่เพิ่งย้ายมาจริงๆใน
ครับ
บีจี Stadium เนี่ยกำลังหลักเนี่ยเป็นเลขที่2เท่านั้นเองนะครับลงให้สนามให้กับ บีจี เป็นทั้งหมด7นัดรวมทุกรายการครับผม
ครับ ก็บุชย่าก็อาจจะไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทาง บีจี นะต้องโละเหมือนกันนะสำหรับทาง The Rabbit นะครับเดี๋ยวดูว่าทีมอื่นเนี่ยเขาจะมีข่าวคราวหรือเปล่านะครับจริงๆช่วงนี้แฟนเมืองทองยังก็ เซ็งเหมือนกันนะทีมเสียเจริญศักดิ์ไป
ครับผม
นะครับแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับสำหรับทางเมืองทอง
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ